ชุมชนท่าสักตั้งอยู่ริมฝั่งอ่าวพาราแห่งนี้ไม่เพียงแต่มีโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรมที่หลากหลายแต่ยังมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เชื่อมโยงกับทรัพยากรทางธรรมชาติในท้องถิ่นซึ่งส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชน ชุมชนท่าสักมีพื้นที่อยู่ใกล้กับสำนักสงฆ์หรือวัดท่าสักแต่เดิมได้มีชาวบ้านมาสร้างทับหรือเพิงพักขนาดเล็กไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ทางการประมงซึ่งทางวัดได้อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาอยู่อาศัยจากนั้นจึงเริ่มมีการขยับขยายเพื่อการอยู่อาศัยที่มั่นคงและถาวรยิ่งขึ้นหากนับจากจุดเริ่มของชุมชนก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีแล้ว สภาพชุมชนในปัจจุบันมีผู้อยู่อาศัยจำนวน100กว่าหลังคาเรือนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมีครอบครัวไทยพุทธจำนวน1หลังคาเรือนเมื่อมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นและเป็นชาวมุสลิมด้วยกันจึงเริ่มมีการสร้างบารายหรือมัสยิดย่อยขึ้นในหมู่บ้านสำหรับกิจกรรมทางศาสนาและเป็นโรงเรียนสอนภาษาและศาสนาชุมชน
มาถึงยกน้ำ โยกันคนน้อยคนน้อย เสลังได้ผักได้รับคน ได้นอนเฝ้าเรืออะไรถ้ามันคลองกับทางทะเลคนนู้นก็ว่าไม่จะโยนี่คนนี้ก็ว่าไม่จะโยอยู่ส่วนเบื่อน ลงไปอยู่ตรงนู้นนะชวนกันมาพอลงกันมาตอนนั้นก็นี่ไปทำละหมาดก็ไกลเลย ยกบาไล่มา ยกได้ไม้มันก็หูพังแอมไว้ก็หอบนู้มาหอบนี้มาคนช่วยเหลือกับเอา มาทำบาไล่ตัวนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ มาอยู่กัน50 กว่าเดือนนะ เมืองไทยแบ่งแยกไม่ได้ ศาสนาทุกศาสนา สอนให้เป็นคนดีอิสลามจะไปเรียนรู้ ของคนพุทธก็ได้ คนพุทธจะมาเรียนรู้ อิสลามก็ได้ไม่ต้องแบ่งแยก
ในปีพุทธศักราช 2557 ชุมชนท่าสักเข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงกับสถาบันองค์กรพัฒนาเอกชน โดยพอช.เข้ามาร่วมสนับสนุนขับเคลื่อนกระบวนชุมชนในการจัดการดูแลพื้นที่ป่าชายเลน ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยเฉพาะโครงการบ้านมั่นคง จนปัจจุบันชุมชนได้รับสิทธิประโยชน์ด้านที่อยู่อาศัย หรือที่เรียกว่าโฉนดชุมชน
โฉนดชุมชนคือทางราชการก็ออกให้แต่ว่าการซื้อขายไม่ได้นะครับเพราะการซื้อขายนี่คือผิดกฎหมายแต่ถ้าว่าลูกหลานสามารถปลูกได้คือเราต้องไปแจ้งทางเทศบาลหรือไปแจ้งผู้ใหญ่ว่านี่ลูกผมได้ยกบ้านต่อเติมขึ้นมาหลังสองหลังทางรัฐเขาก็ไม่ว่าครับก็ดีใจครับเพราะว่าเราได้โฉนดชุมชนมาเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าเราต้องอยู่ตรงนี้เร็วปักหลักอยู่ตรงนี้เลยครับ
ชุมชนท่าสักตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำและอ่าวพารา ซึ่งเป็นประโยชน์ในการทำอาชีพประมง แต่ขาดการส่งเสริมวิถีประมง ขาดอุปกรณ์ในการจับและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ตาม ประมงส่วนมากจะเป็นการประมงมากกว่า เมื่อที่ก่อนก็ใช้ เรือแจววันนี้ยังเครื่องทุนแรงเลยครับไปไกลตอนนี้มีของหมักปูปลานี่นักไปทอดแห่เดี๋ยวใจนึงกับมันได้เลยได้ค่ายเลยได้กินด้วยทำรอบ แล้วก็ไปทอดแห่อะไรแบบนั้นเลยวางอวนก็ได้มาเลยปลา
จากการค้นอัตลักษณ์ของชุมชนพบว่าการจับหอยกระพงถือเป็นความโดดเด่นของชุมชนที่นี่ หอยกระพงสามารถสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านด้วย
โอ้ยพวกนี้ทำมาตั้งเบอร์น้อยนั่นมาเลยก็ไม่รู้เลยก่อนว่ามันยังไม่พอรู้ไปถึงกับไปผ่าด้วยห้อยนี่ก็คือตอดหม้อเรือปักไม้ ตรงกลางแล้วก็เอาเนื้ออ้วนลงใส่หน้ากากใส่เข็มขัดคือว่าให้ท่วงตัวใส่ถุงเท้าป้องกันปลาก็ห้อยไอ้บาดมันนั่นก็ดำลงไปหุ้มเล่ก่อนเราว่าตัวใหญ่หรือไม่ถ้าตัวใหญ่เอาได้ ขึ้นมาเลยต้องแกะเลยก่อนว่ามันพีกับพ่อ ถ้าว่าพ่อ ไม่เอาเลยตรงนั้นไปตรงอื่นเรามันจะยกเป็นแผ่นเป็นผืนเลยให้ผม ใช้ในตาข่ายนั้นเสร็จแล้วก็ผูกด้วยเข็มเรือแล้วก็ลากไปที่แห้งก็ไปตึงเหยียบหนวดให้ขี้ลิ้นมันออก เอามาทิ้งก็ตกอยู่เราก็200-300 ลูกตอนคนขึ้นบ้าน หนัก
หอยกระพงนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู จะเป็นการสร้างกลุ่ม สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชน ทั้งกลุ่มผู้ชายที่ออกเรือจับหอยกระพง ถึงกลุ่มแม่บ้านที่แปรรูปผลิตภัณฑ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่จะพัฒนาและยกระดับอาหารพื้นถิ่นของชุมชนให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น อยากต่อยอดให้เกิดโครงการการพัฒนาอาชีพแปรรูปหอยกระพงสามรสให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของชุมชนท่าสักต่อไป
ถ้าว่าพูดปะเนี้ยน่ามันจะทำได้เป็นสิบสิบเมนู หอยพงเนี่ยจะทำได้เยอะแต่เพื่อน ที่ว่าได้ช่วยเหลือชุมชนนี่ก็คือ เนี้ยหอยพงเนี้ย แบบมันหอยพงมันจะมีรสเค็ม น้อยๆมันเค็มเค็มและหวานหวาน มันจะมีรสชาติอยู่เลยในตัวของมันนะ
ในด้านภูมิปัญญานั้น ชุมชนท่าสักมีปราชญ์ชาวบ้านที่มีองค์ความรู้ด้านหมอพื้นบ้าน คือโต๊ะรอเดีย ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการแต่งท้อง หรือการคัดท้อง และในปัจจุบันกำลังเลือนหายไปจากชุมชน
อมเรียกเนื้อเรียกหนัง เรียกเอ็นเรียกดูกเรียกมาพูดว่าให้ก็นอนนอนง่ายอยู่นะ ซึ่งกาแตงคุยมาคุยมาคุยในท้องนะ คุยซึ่งทำให้กลม ซึ่งการยังละคำก็ละรอกรามคำ มันก็ทำแต่ก็ เบาลงไป แต่งเด็กนะอย่าให้เด็กมันอยู่คง แต่เด็กมันเดี๋ยวหันอยู่นะเนี่ยอย่างที่ก็มันจะเครียดตามนี้ซึ่งมันแน่นด้วยมันนะซึ่งทำงานไม่รอดเดินไม่รอดมันเคล็ดมั่งไรมั่ง คนนอกมั่งคนพื้นที่มั่งอย่างที่มาป่าตองอย่างที่ก็มาแต่ลาเวยโอ้ก็มาตก อย่างที่รถเก๋งมาดีเขารามคน เหยียบมันก็ทำมันก็ทุกวัน80เรื่อง <laughs> พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
ข้อสังเกตของชุมชนบ้านท่าสักด้วยการพึ่งพาอาชีพการประมงเป็นหลักทำให้ชุมชนต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในช่วงฤดูมรสุมหรือภัยธรรมชาติท่าเรือที่เสื่อมโทรมคลองที่ตื้นเขินเป็นอุปสรรคในการสัญจรทางเรือเกิดน้ำท่วมชุมชนปีละ1ครั้งถนนในชุมชนชำรุดยังใช้วิธีการพ่วงไฟฟ้าตามบ้านและไม่มีหม้อไฟฟ้าเป็นของตนเองขาดแคลนน้ำจืดสำหรับการอุปโภคบริโภคมีปัญหาขยะชุมชนกลิ่นจากเปลือกหอยเปลือกปู รายได้ต่อครอบครัวน้อย ต้องการการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพในชุมชน เช่น วิถีประมง การท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน
อยากให้มีการพัฒนาตรงนี้เพื่อที่จะเป็นที่ที่เราอยู่ เราหากินเราใช้ชีวิต เรา แพร่พันธุ์ขยายลูกหลาน สร้างสถาบันที่ อบอุ่นในชุมชนให้ได้ จากการที่เราสามารถยืนพื้นในพื้นที่โดยที่ไม่มีความเดือดร้อนในการทำมาหากิน แล้วก็พื้นที่มีความปลอดภัย ทั้งเรื่องของอากาศเรื่องของมลภาวะต่างๆจะทำให้พวกเรามีความสุขอันนี้สิ่งที่พวกผมคิด
ชุมชนท่าสักมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่มาจากประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง แม้ว่าจะมีจุดด้อยที่ต้องเผชิญ แต่การร่วมมือกันของสมาชิกในชุมชน ช่วยสร้างความเข้มแข็ง และสนับสนุนให้มีการพัฒนาที่เหมาะสมและยั่งยืน การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ชุมชนนี้ยังคงเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและการพัฒนาที่ดีได้ในอนาคต ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น หน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต คณะอนุกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมประจำจังหวัดภูเก็ต จึงเห็นสมควรเสนอให้จังหวัดภูเก็ตประกาศให้ชุมชนท่าสักพารา ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ขึ้นทะเบียนแหล่งธรรมชาติและแหล่งศิลปกรรมอันควรอนุรักษ์ด้านอาชีพเฉพาะเป็นมรดกจังหวัดภูเก็ต